ไม่หมดนี่นะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเซอร์ไพรส์ใหม่เกิดขึ้น
เซอร์ไพรส์
ซึ่งตัวผมเองก็เพิ่งทราบ
เออ วันนี้ก็พิเศษแล้ว วันจันทร์พิเศษกว่าปะ
วันจันทร์ก็พิเศษครับ
วันจันทร์
มีอะคูสติกครับ ไปแค่นี้เนาะ
เออ
อะคูสติก แต่ว่าใครอย่าคาดหวังว่าผมดีด ผมไม่ดีดแน่นอน
บอกว่า เป็นอะไรอ่ะ
เต้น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 เห็นนะ มีเต้นด้วยเหรอ
ใช่
ไปเต้นมาตอนไหน อ๋อ
พบกับบทบาทหน้าที่ใหม่ของไลอัน
ขอบคุณครับ บทบาทหน้าที่ใหม่ของไลอันไม่รู้ชื่ออะไรเปลี่ยนชื่อป่ะ
อะ
ไลอันไม่ถ่านหมด
<laughs>
ไม่หมดถ่าน
ใครรอดูรายการบ้างตอนตอนเย็นอ่ะ
แต่อีกหน่อยถ้ามันเหมือนนี่มันอยู่อีกสักประมาณห้าสิบปีอ่ะ
อืม
มันจะมีหิ้งเราอยู่ <laughs> เด็กมันจะมาขอพร ขอให้สมหวังนะเชิญ
<laughs>
ข้อความเร็วมากค่ะ อ่านทันไหมคะ
อ่านไม่ทันอ่านอันนี้ดิ
ทันอยู่ครับแม่แม่วันนา
สะบรังเปรงตุก
เนี่ยดูดิ ดูพูดดิ มีคนลามาด้วยสบายสบายด
สบายดี
ี เอาอีกแล้ว
มิวใจเย็น
วิญญาณแดนเซอร์เข้าสิง Hello there we you miss you too.
We miss you. <laughs> Hi my friend.
Hi my friend Facebook
ใครรออยู่บ้างใครรอดูอยู่ที่บ้าง
ใครรอดูอยู่บ้างครับ แต่เพิ่งรีบรอก็ได้นะครับตั้งหกโมงเย็นนี่ยังไม่เที่ยงเลย
อ้าวเปิดรอไว้เลย เพราะว่ารายการช่อง Workpoint มีแต่
ไม่ต้องรอ มีแต่ดีดีดี
ดีแบบไม่ไฮคือ ดีแบบไม่ไฮคือ
ถือว่าดี
<laughs> เบื่อทำไมต้องส่งให้
ถ้าพี่เอนะพี่เอพูดว่า พี่เอจะพูดอะไรวะพี่เอพูดว่า ต้องบอกเลยบอกว่า <laughs> พี่เอ ต้องบอกเลยบอกว่าเราต้องดีจริง
เรามามีสิทธิ์อะไรมาจับผมเรา
ๆแล้วไม่หายอะไม่หายเอ้ยไม่ใช่แม่แม่ทานว่า ก็บอกแล้วไงว่า <laughs> ก็บอกแล้วไงว่า ยี่ห้อของอย่างนี้นะครับ มาเรียนแบบพี่เอ ถ้าเต้น แม่ทาท่าไหนนะแม่ทาโอ้โหแม่ทาแม่สู่ท่านี้
เออเออแม่สุอันนี้เรียนแบบแม่สุ
พี่ลิงฮะ
สวัสดีค่ะน้องส้มโอสวัสดีค่ะ
พี่ลิง
เพราะว่าวันนี้อัดรายการ
วันนี้รายการครับ ใช่
ใช่วันนี้อัดรายการค่ะ ไม่หมดหนี้แต่พี่ไม่หมดใจ <laughs> ถึงไม่จะทำให้หมดหนี้เอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่หมดหนี้
ไม่หมดนี่ อะไรอะ
ผมไม่ซื้อจุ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 
เช็ค
เจอกันหกโมง
ทานข้าวยังคะทานเรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดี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  วันนี้นะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้
สวัสดีครับวันนี้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตอนเย็นหกโมงเย็นเจอกันครับ
แล้วก็วันจันทร์พิเศษสุดๆ
แล้วก็วันจันทร์พิเศษสุดๆใส่ไข่
ใช่
อะคูสติก คุยโทรศัพท์อยู่
วันจันทร์พิเศษสุดๆ วันนี้น่ารักมาก เจอกันที่เก่าเวลาเดิม
สวัสดีครับพี่เครือ
สวัสดีพี่เครือ พูดพร้อมกันทำไม
เขาเรียก บุพการี อันบทเพลงเอ้าไม่รู้จักเพลงอีกแล้ว
ก็เราไม่ได้เป็นคนร้องเพลงลูกทุ่ง
แต่ทำลูกทุ่งมากี่ปีเจ็ดปี
สวัสดีน้องส้ม เธอรู้ได้ยังไง
รู้
รู้ดีมาก
อะไรกันแล้วสู้ๆขอบคุณครับพี่เครือ
สวัสดี ปีใหม่ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ไลอ้อน
เมาส์แม่ อารมณ์ดีจังเลยพี่ชายครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้แชมป์ แล้วก็ท้าชิงคนมีฝัน
เป็น ข้าวมันไก่หรือต้มข่าไก่ครับ วันนี้เอ่อ
อันกินยังไม่เคย
กินแล้วไม่นี่ไม่มีอะไรเลย วันนี้มีเอ่อ ไม่ใช่เลย วันนี้มีเอ่อเทโพ โอ้ย ใครเขาจำ double สามทีเลยอะ
อืม รอวันนี้ใครรออยู่บ้าง
ไลอันท่า
ว่าจะเพิ่มหู
ไลอันท่าไหนคะ เต้นท่าไหนปกติอะ
อันน่ะเหรอ นี่ไงไม่ที่เธอเต้นอ๋อนี่
ไม่แล้วมันแล้วแต่เพลงนะ
เออเออเออ
พี่ส้มอยากเห็นหน้าค่ะมานี่ออกมา
สวัสดีค่ะ
เอาแมสออกก็ได้นะพี่ไม่ใส่ฟิลเตอร์ไว้ให้
ฉันไม่ออกเป็นใครมาสั่ง
โอ้โหน้ำเฟี้ยงดีมั้งใกล้มือ
แต่ฉันติดโควิด
ไม่หายยังไม่หาย
ฮะไม่ให้มาเหรอ
ไม่ใช่ ยังไม่ตื่น
ทุกคนเราจะบอกว่าเรามีเซอร์ไพรส์มากมายในรายการ อยากให้ทุกคนแบบว่ารอติดตาม
แม่ไปโคราชอยากฟังเพลงอีสานด้วยนะลูก ได้ครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ
เราเริ่มแล้วเรียกพี่นะ
จบพี่ฝนผมเอาห้าคนมาอินเสิร์ตก่อน
ได้ เฮ้ยฉันชอบเพลงนี้มากสาว เอ เอ็ม
เหรอ เออไม่ได้ฟังนานแล้ว
โอ้ ชอบมาก
ในท้องตลาดอะนะ
อืม เป็นคนขอพี่ฝนไปเถอะ ตอนนี้ อุ้ย
ฮะ
อยู่ๆเอาหน้าหน้าเข้ามาหน่อยเพราะเมื่อกี้อยู่ๆปากมันปึ๊บ
อ๋อ ตกใจ
น้องสมโอคนงาม ไทยดามท้อง ตลาด
ปินนะ แค่ท้องก็ฟินแล้ว
ก็ฉันไม่ใช่นักร้อง
เคยฟังเสียงตอนสาวๆอะเหมือนเหมือนแม่พึ่งพึ่งแม่พึ่งนะ
ใคร ใช่
บางทีฟังแม่พึ่งอ้าวแม่พึ่งเสียงเหมือนพี่ฝนเนี่ย
เออ
ฟังฟังฟังแม่ฝนอ้าวเสียงเหมือนแม่พึ่ง
ชอบเพลงนี้มากให้ตายเหอะ
ต้องเต้นนะ
เปิดเอ๊ะเขาอยู่ โอ บี
ก็เต้นใน โอ บี แหละ เต้นของพัง
โอ้ยอ่านอันว่าพี่อ้วนเหรอ
ไม่ใช่ที่มันแคบ
มาแล้ว
สวัสดีส้มโอและและอ้ำสวัสดีครับ
เอาเกิดที่อะไร
อยากทราบไม่ใช่ผิดเพลง
ถูกแล้ว
ไม่ใช่อยากทราบว่าสาวคนนั้นนี่ผิดเพลงอันนี้อันนี้คนร้องผิดเพลงเขาเป็นแฟนฉันหรือว่าเป็นใคร
แฟนใคร
เออถ้าไม่มีฉันก็ขอโท
แฟนฉันแต่ขอโทษ
ษ ถ้าเธอโสดก็ดีใจ
แม่ ขอโทษอ๋ออันนี้ขอให้โสดทีเถอะอันนี้ขอให้โสดทีเถอะอ๋อ
เออใช่ใช่ใช่ เมโลดี้เดียวกันเลยนะ เห็นหน้าแล้วทานน้องส้มปีอันมันปนกันทำไมวะ เห็นหน้าแล้วทานเห็นหน้าแล้วคิดถึงน้องส้มค่ะ
สวัสดี
งาน meeting ร้องกี่เพลงครับโอ้โห
เยอะมากมาย
ยังยังไม่ได้ประชุมเลยครับ
แปดร้อยเพลง
แปดร้อยเพลงก็โอ้โหทุกคนก็เต็มสเต็ปซิลให้ผมด้วยแล้วกันครับ
มาแล้วค่ะ นี่คุณลิงนะ เย็นนี้อย่าลืมติดตามรายการหนูนะทุกคน
เปิดเอ็ม
อย่าลืมติดตามไมค์หมดนี่นะคะ
งานสามชั่วโมงร้องประมาณกี่เพลง
ฮะ
ถ้าเกิดเดี่ยวเลยอะสามชั่วโมงก็สามสิบเพลง
เปิดเปิดเปิดแรกเลยอะหก เปิดก่อน
ไม่ถ้าเกิดว่าเฉลี่ยแล้วอะ
ไม่ฉันเต้นมันไม่อยู่ในกล้อง
เมื่อวานไม่ทันวันนี้โทรศัพท์ติดตัวเลยรอเลยครับ
อยากให้ทุกคนติดตาม
วันนี้ก็ยังยังเป็นรูปแบบเดิมที่ยังมีอะไรแบบว่าเดิมๆอยู่แต่ว่าวันจันทร์พิเศษ
เสียงดัง ไม่ดูไม่เป็นงานเลย
ไม่ไหวไม่ไหว มีวิทยุ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
เปิดตัด ก็ฟังมา
เคยฟังคนนี้ไหมโกพกหวี
เออ
กีพกแป้ง
อย่าไปร้องเยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
โกพกหวีกีพกแป้งอ่ะเจ็ดิคำพอดีไม่โดน
นี่ เป ดเอ เอ็ม ฟังเพลง
เจ็ดคำพอดีไม่โดน
อ้าวทำไมพี่ร้องเพลงไม่ได้เลยวะ ไปหาข้าวกินดีกว่าเอาเอาข้าวอะไรไหม
กินแล้วไงทานแล้วเมื่อเช้า
เอาต้มข่าไก่ไหมวันนี้
มีก็เอา
จริงๆเธอชอบเธอไม่ได้ชอบกินต้มข่าไก่นะ
ชอบชอบ
ฉันชอบ
ฉันก็ชอบ
ฉันชอบก่อน
ตั้งแต่เด็กๆเลย
ฉันชอบตั้งแต่เกิดเลย
เอาเถอะก็พี่เกิดก่อนนี่
กลับมาสี่ทุ่มกว่าเห็นรถจอดก็นั่งกัน อันแป๊บผลไม้ปะ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน วันจันทร์เรอันเล่นกีตาร์และร้องเพลงด้วยอะคูสติก อ๋อ
สสปอร์ตยิงแล้วเหรอ
สปอตยิงแล้วเหรอ ไม่รู้ แต่ว่าเอาจริงปะร้องอันเนี้ยสองเพลงใช่ปะไม่อยากให้มันแบบว่า ไม่ต้องทุกวันอะหมายถึงว่าไม่ต้อง on ทุกวัน อาจจะมีสักสองวัน on ทีอย่างเงี้ยเออมันต้องมันต้องเว้นไง
มันมันเว้นอยู่ตอนเนี้ย
เพราะถ้ามันตลอดเลยแม่สวัสดีครับ อ่า แม่เมิน เศร้าเลย
เศร้าเลย ฉันเหนื่อยมากนะฉันจะกินต้มข่าไก่ฉันไปดูก่อนว่าต้อง ไป บอกทุกคนติดตามอันบอกว่าจะไปแล้ว
อ่าครับ เดี๋ยวไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ติดตามเหมือนเดิมครับ ไม่หมดนี่เสี่ยงโชคทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหกโมงเย็นไม่หมดนี่เสี่ยงโช
ทำท่าพี่ลิงไม่หมดนี่ หมดนี่เสียงโชค
คแต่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 ผิดเพลงผิดดนตรีผิดทำนองผิดทุกอย่าง
ตัดตัด ตัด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  ไปจ้า
สวัสดีครับพี่โอเปิดอ่าลาลาลาทุกคนด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้
ลาด้วยสิ ขนาดม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลา